ครับก็สวัสดีเพื่อนๆและ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ grid tie อินเวอร์เตอร์ SUOER 1000 วัตต์กับ microgrid 600 วัตต์ สองตัวนี้เป็นของลูกค้าใกล้ๆบ้านนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านเคย เอามาซ่อมแล้วทั้งสองตัวนะฮะตัวนี้ครั้งก่อนก็ ถ้าจำไม่ผิดเสียหลายอาการอยู่ นะครับ ก็ซ่อมไปแล้วลูกค้าคนที่เอามาซ่อมเนี่ยเขาไม่ได้ใช้งานเองนะ จะเป็นอีกคนหนึ่งที่เอาไปใช้งานผมแนะนำว่า ให้ เขาติดตั้งพัดลมเพราะว่าตัว grid tie เนี่ยมันไม่มีพัดลมมาตั้งแต่แรกนะ แต่ต้องบอกก่อนนะฮะคนที่เขาเอามาซ่อมเขาไม่ได้ใช้แต่คนที่ใช้เป็นอีกคนหนึ่ง นะครับแต่ว่าก็บอก คนที่เอามาซ่อมว่าให้แนะนำคนที่ใช้งานเนี่ยเขาติดตั้งพัดลมเนาะอันนี้เขาไม่ติดตั้งพัดลมเขาเอาอะคริลิกปิดไว้นะครับ คือไม่ได้นะครับการใช้งาน grid tie ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาให้มีพัดลมนะต้องใส่นะครับ ต้องใส่ถ้าไม่ใส่เนี่ย มันจะมีปัญหาแน่นอนนะฮะมีปัญหาอย่างแน่นอนเพราะว่าไม่มีการระบายความร้อน ตัวพัดลมเนี่ยนอกจากจะระบายความร้อนของ ตัว sink converter ข้างในนะครับ ยังระบายความร้อนอุปกรณ์อื่นๆภายในตัวเครื่องด้วยนะฮะ เพราะว่ามันจะมีการดูดลมเอาอากาศเย็นผ่านเข้ามาอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นพวกหม้อแปลงอุปกรณ์พวกทรานซิสเตอร์พวก MOSFET ตัวเล็กๆพวก IC อะไรพวกนี้ก็จะถูกระบายความร้อนด้วย ถ้าไม่มีพัดลมเนี่ยพอเครื่องร้อนปั๊บอุปกรณ์ภายในจะร้อนทุกตัวเพราะว่ามันจะเป็นความร้อนสะสมที่อยู่ภายในเนาะทำให้อุปกรณ์เสื่อมสภาพนะครับทำให้อุปกรณ์ทำงานไม่เต็มที่หรือเสียไปในที่สุดนะ ยังไงต้องใส่นะครับยังไงต้องใส่ต้องซื้อมาใส่นะใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็ ท่านที่เอามาซ่อมก็ส่งคลิปนี้ให้เจ้าของเครื่องก็ดูด้วยก็ได้นะว่าช่างเขาแนะนำให้ใส่พัดลมนะถ้าไม่ใส่มันใช้งานแล้วมันจะพังนะฮะ คือมันอาจจะไม่พังภายในวันสองวันแต่ว่าระยะยาวนะครับอุปกรณ์มันเสื่อมลงไปเรื่อยๆมันก็จะพังนะ แต่เครื่องนี้นะครับอาการเบื้องต้นเนี่ย คือเครื่องมันรันได้แต่ว่าผลิตไฟ ออกนิดเดียวนะ เครื่องรันได้ปกตินะครับแต่การผลิตไฟเนี่ยคือผม limit กระแสไว้3แอมป์ มันผลิตได้แค่ คือมันผลิตได้ไม่เต็มที่นะครับ เท่าที่ควรจะเป็น จะออกอยู่ประมาณนี้ดึงกระแสอยู่ประมาณไม่ประมาณสักแอมป์หนึ่งได้ไหมไม่ถึงแอมป์ด้วยนะ ออกอยู่ประมาณ20กว่าวัตต์ประมาณนี้นะครับจริงๆ3แอมป์เนี่ยต้องได้ประมาณ100วัตต์แต่มันดึงกระแสอยู่ไม่ถึงแอมป์ ดึงอยู่ประมาณเนี้ย ก็อันนี้เดี๋ยวน่าจะมีปัญหาในส่วนของ ภาค Op Amp นะคาดว่านะ ทีเนี้ยตัวเนี้ยตัวหน้าจอเนี่ยผมลองเสียบแล้วหน้าจอไม่ขึ้นเนาะ ในส่วนของการแสดงผลก็มีปัญหาตัวนี้น่าจะเป็นที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ด้วยนะ หน้าจอมันไม่แสดงผลก็เลยไม่รู้ว่า ไอการผลิตวัตต์ของหน้าจอของตัวเครื่องเนี่ยมันตรวจสอบขึ้นมาได้กี่วัตต์ ประมาณนี้นะแต่ว่า ในส่วนของอื่นๆยังปกติส่วนของหน้าจอไม่แสดงผล ก็ เดี๋ยวแกะเช็คดูว่ามันปัญหามันเกิดจากตรงไหน นะครับ ส่วนตัวนี้อาการลูกค้าเคยส่งมาซ่อมแล้วช็อตทางฝั่ง จำไม่ได้นะ ครั้งก่อนส่งมาซ่อมช็อตทางฝั่งน่าจะทางฝั่ง AC นั่นแหละนะครับอันนี้ก็ช็อตทางฝั่ง AC เหมือนเดิม นะครับ ก็ เดี๋ยว เช็คตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะเช็คตัวนี้ก่อนแล้วกันแล้วตัวนี้ ค่อยเช็คทีหลังนะฮะเพราะว่าตัวนี้อาการมันเครื่องมันรันปกติแต่ผลิตไฟ ได้น้อยนะ ตัวนี้เครื่องมันเคยโดนน้ำเนาะ คือตั้งแต่ครั้งก่อนที่มาซ่อมมันก็มาอย่างนี้แล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่า กลับไปใช้งานซ่อมกลับไปใช้งานไปติดตั้งแล้วมันโดนน้ำอีกหรือเปล่าเพราะว่าสภาพ มัน เหมือนจะเยอะกว่าเดิม นะ ปัญหาก็ คาดว่าน่าจะมีในปัญหาในส่วนเนี้ยนะครับ ชุด Op Amp แล้วก็ VR ตัวเนี้ย มันเป็นสนิมเนาะดูจากด้านหลังนี่ ด้านหลังตัวมันเป็นสนิมแดงเลย ก็คาดว่าจะมีปัญหาที่ตัว VR ตัวนี้นะครับมันก็มีผล ต่อ กำลังวัตต์เหมือนกันตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวเอาไว้ปรับ การแสดงผล ของหน้าจอให้ตรงคือกำลังวัตต์ที่แสดงผลบนหน้าจอให้ตรงกับความเป็นจริง นะครับเพราะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปปรับเล่นนะ มันไม่มีผลต่อวัตต์ ที่ผลิตออกมาแต่ว่ามันจะมีผลต่อหน้าจอถ้าท่านปรับเยอะ หน้าจออาจจะแสดงสูงกว่าความเป็นจริงเมื่อเราปรับขึ้นไป หน้าจอโชว์500แต่ว่าผลิตจริงๆอยู่300อะไรประมาณนี้นะฮะตัวนี้มันเป็นแค่ตัวปรับ calibrate หน้าจอให้ตรงนะครับ บางท่าน ชอบไปปรับเล่นมันคิดว่าปรับแล้วมันจะวัตต์เยอะขึ้นอะไรประมาณนี้ไม่เกี่ยวนะ ถ้าปรับแล้วหน้าจอไม่ตรง นะครับ คือบางท่านอาจจะไม่มีความรู้ว่าเอ้ยพอปรับปุ๊บ เอ้ยปกติผลิตได้ 200 พอปรับแล้วขึ้นไปตั้ง 300-400 ผลิตไฟได้เยอะกว่าเดิมเปล่า มันเป็นแค่ หน้าจอแสดงผลเพี้ยนเท่านั้นเอง ถ้าเราปรับมันนะครับ อย่าไปยุ่งมัน แล้วก็ถ้าใครไปปรับ ระหว่างที่เครื่องมันกำลังรันเนี่ยนะครับ มีผลต่อสัญญาณ PWM เนี่ยทำให้ MOSFET ช็อตได้ด้วยนะ ตัว VR ตัวนี้เนาะนะฮะก็เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยผมลองเปลี่ยน VR ดูก่อน แต่ผมจะไม่ถอดบอร์ดออกมานะผมจะตัดขามันบัดกรีด้านนี้เลย เพราะว่าถ้าถอดบอร์ดออกมามัน ก็หลายเรื่องอยู่เนาะถอด ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวตัดขาออกแล้วก็ บัดกรีทางด้านบนปริ้นนี่เลยสามารถบัดกรีได้อยู่นะครับ ครับก็เปลี่ยนตัว VR เรียบร้อยนะ ผมเอา VR แบบ ตัวนอนเรียกแบบนี้เรียกตัวแบบนอนเนาะมาใส่เพราะว่ามันบัดกรีง่ายง่ายกว่าแบบตั้งแบบตั้งเนี่ย มัน ขามันจะพอดีเลยมั้งถ้าจำไม่ผิดแหย่ลงไปแล้วมันจะพอดีมีช่วงให้บัดกรีน้อยนะ อันนี้ของเดิมนะที่เป็นสนิม โอ้ยกระเด็น ไม่เป็นไรกระเด็นไปไหนไม่รู้ เดี๋ยว ทดลองดูใหม่อีกทีนึงว่า มันจะผลิตไฟได้ปกติหรือยังเนาะ เราจะลองดูใหม่นะครับแหม โอเครันแล้วเดี๋ยวดูกำลังวัตต์ นี่นะครับ ผลิตได้ปกติแล้วเนาะ สูงสุดอยู่ประมาณ100อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์นะฮะ102 วัตต์ นี่นะครับปกติแล้ว โอเคเลย106 วัตต์ เดี๋ยวลองวัตต์สูงๆเลยงั้น18 แอมป์ เนี่ยครับเป็นที่ตัวVR ตัวนี้เนาะกำลังวัตต์ผลิตได้น้อยกว่าปกตินะครับ เพราะว่ามันตัวมันเป็นสนิมมันโดนน้ำเนาะเลยเกิดความเสียหายนะฮะเดี๋ยวดูกำลังวัตต์สูงสุด600 วัตต์ ต้องอยู่ราวๆ590ถึง600 วัตต์ที่กระแส power supply 18 แอมป์เนาะ603 วัตต์606 วัตต์ ประมาณนี้นะครับโอเคปกติแล้ว อ่ะ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว 1,000 วัตต์ SUOER พัดลมต้องใส่นะ ยังไง ลูกค้า ที่เอามาซ่อมเนี่ยแจ้งคนใช้งานด้วยนะครับ ว่าต้องใส่พัดลม ไม่ใส่ไม่ได้นะ แล้วก็ ติดตั้งอย่าให้โดนน้ำนะครับอันนี้ตรงจุดนี้ผมล้างให้เรียบร้อยแล้วนะ ล้างทำความสะอาดให้แล้วนะครับ ส่วนตรงจุดอื่นๆนะที่มันโดนน้ำมาก่อนเนี่ยนะฮะมันก็ อันนี้มันแก้ไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นพวกคราบขี้เกลือ ครั้งก่อนผมก็ ทำความสะอาดให้แล้วเนาะ แต่ว่าไอ้ที่มันเป็นคราบขี้เกลือ แผ่น เคลือบปิ้นร่อนแล้วเนี่ยมันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมา ลุยตัวนี้ต่อนะ MOSFET ช็อต น่าจะ MOSFET ช็อตฟิวส์ขาดนะครับ ครับก็มาต่อกันที่ตัว micro grid tie 600 วัตต์ เท่าที่เช็คเบื้องต้นนะฟิวส์ขาดนะครับฟิวส์ขาด แต่ว่า MOSFET ทั้ง4ตัวเนี่ยผมวัด โดยคร่าวๆแล้วมันไม่ช็อตเนาะ MOSFET ไม่ช็อตนะฮะ MOSFET 4ตัวไม่ช็อต ก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงฟิวส์ขาดเนาะเดี๋ยวต้องลองใส่ฟิวส์ดูก่อน ว่ามันมีอะไรช็อตหรือเปล่าเนาะหรือว่าฟิวส์มันอาจจะบางทีมันอาจจะขาดเองก็ได้ หรือว่าบางที ระบบไฟฟ้ามันทำงานผิดพลาดมีการผิดจังหวะ MOSFET มัน on ชนกันแต่ว่า ตัวฟิวส์มันไวนะครับมันขาดซะก่อนก่อนที่ MOSFET จะช็อตก็ได้นะ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ MOSFET ยังไม่ทันช็อตแต่ฟิวส์มันขาดก่อนก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะถ้าเป็นในกรณีนี้นะครับ MOSFET ไม่เสีย ก็เดี๋ยวผมลองใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปก่อนแล้วลองดูว่า มันมีอะไรช็อตหรือเปล่าเนาะ ครับก็ใส่ฟิวส์ตัวใหม่เข้าไปแล้วลองจ่ายไฟ AC เข้าที่ตัวเครื่องนะครับมันมีอุปกรณ์ช็อตอยู่นะ อันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเสียบปลั๊กเข้าไป นี่นะครับเห็นว่าหลอดไฟมันติด เห็นไหมครับหลอดไฟติดสว่างโล่เลยแสดงว่า มันมีอุปกรณ์ช็อตอยู่เนาะไม่รู้ว่า MOSFET หรืออะไรตัวไหนสักตัวหนึ่งแหละที่มันช็อตอยู่ นะครับ เดี๋ยวผมต้องเช็คอย่างละเอียดอีกทีนึงแต่ว่า MOSFET เนี่ยผมวัดเบื้องต้นวัดโดยคร่าวๆเนี่ย เหมือนว่ามันจะไม่ช็อตแต่มันอาจจะรั่วก็ได้ ก็เดี๋ยวต้องวัดอย่างละเอียดอีกทีนึงหรือว่าอาจจะมีพวกตัววาริสเตอร์ตัวไหน สักตัวหนึ่ง ช็อตก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเช็คอย่างละเอียด อีกทีหนึ่งก่อน นะฮะว่าอุปกรณ์ตัวไหนมันช็อตอยู่เนาะ นะครับก็เจออุปกรณ์ตัวที่ช็อตแล้วนะครับเป็นวาริสเตอร์ที่อยู่บนบอร์ด switching อันนี้เนาะอันนี้เป็นบอร์ดภาคจ่ายไฟนะครับเป็นบอร์ด switching น่าจะจ่ายไฟเลี้ยงให้บอร์ด Wi-Fi เพราะว่ามันอยู่บนบอร์ดเดียวกับบอร์ด Wi-Fi เนาะ เท่าที่ดูเนาะน่าจะนะครับเป็นบอร์ดไฟเลี้ยง Wi-Fi วาริสเตอร์มันช็อต อ่ะครับก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวใหม่ดู นะครับน่าจะมีปัญหาที่ตัวนี้แหละที่ทำให้ฟิวส์ขาดเนาะวาริสเตอร์ตัวนี้น่าจะคร่อมอยู่ ระหว่าง L กับ N นะครับ ทีนี้อาจจะ มีไฟกระชากหรืออะไรเงี้ยหรือฟ้าลงใกล้บ้านอะไรเงี้ยเป็นแรงดัน surge ทำให้มันช็อตเนาะเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนตัวใหม่แล้วลองดูใหม่อีกทีหนึ่ง ครับก็เปลี่ยนวาริสเตอร์ตัวใหม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่ผมมีอยู่มันจะตัวใหญ่กว่าของเดิมนิดนึง ของเดิมมันจะตัว เล็กเท่านี้เนาะ ของผมจะตัวใหญ่แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานใส่ได้แต่ว่ามันขนาดไม่เท่ากันเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กเข้าไปดูอีกทีนึงว่า มันยังมีอะไรช็อตอยู่หรือเปล่า เสียบปลั๊ก ไว้ปุ๊บ เสียบปลั๊กแล้วนะ หลอดไฟไม่ติดแล้วนะครับไม่มีอะไรช็อตแล้ว โอเค นี่นะครับ ไอตัว LED ดวงนี้ มีการกระพริบแวบแวบแวบเอ๊ะปกติหรือเปล่าไม่มั่นใจ ปกติมันกระพริบหรือมันติดค้างไม่รู้ เดี๋ยวลองดึงปลั๊กออกก่อนนะ เสียบเข้าไป พอเสียบปุ๊บมันติดค้างเนาะ อ๋อมันติดค้างแป๊บหนึ่งแล้วก็กระพริบ มันน่าจะเป็นไฟสถานะอะไรเอ่ย AC output พอเสียบปุ๊บมันจะติดค้างแป๊บนึงเดี๋ยวลองรันเครื่องดู ลองจ่ายไฟเข้าตัวเครื่องดูเพื่อ ทดสอบรันอันนี้จ่ายไฟเข้ามาแล้วเนาะ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งนะว่ามันจะรันหรือเปล่า จริงๆมันจะมีไฟสถานะนะแต่ว่ามันอยู่กับฝาปิด อ้าวรันแล้วนี่นะครับ โอเคตัวเครื่องรันแล้ว ผลิตไฟได้อยู่ที่ราวๆ100 วัตต์ปกตินะครับ ก็ระบบการ run ของเครื่องมันไม่ได้มีปัญหาเนาะ ที่มันช็อตก็คือในส่วนของบอร์ด switching ที่เป็นบอร์ดไฟเลี้ยง Wi-Fi เนาะ ไอตัว varistor มันช็อตนะครับก็เลยทำให้ฟิวส์ขาด ตอนนี้เปลี่ยน varistor ก็กลับมาใช้งานได้แล้วตามปกติ นะ นะครับ ผลิตไฟได้ปกติ 3 แอมป์ก็อยู่ประมาณ 100 วัตต์ประมาณนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยทั้ง 2 ตัวนะครับตัว SUOER 1000 VA ผลิตไฟได้น้อยกว่าปกตินะครับเป็นที่ตัว VR มันมีปัญหามันโดนน้ำเป็นสนิม VR เสียเปลี่ยน VR กลับมาใช้งานได้ปกติ นะครับ MICRO GRID ตัวนี้ ฟิวส์ขาดนะครับ สาเหตุมาจากตัว varistor ช็อตนะฮะ varistor บนบอร์ด switching ช็อตนะครับทำให้ฟิวส์ขาดเปลี่ยน varistor ตัวเครื่องก็ ทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะฮะเนื้อหาในคลิปหากผิดพลาดประการใดขออภัยไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ